สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกับคุณครูแม่ติ๊กอีกแล้วนะคะวันนี้คลิปย้อนหลังนะคะเกี่ยวกับการเรียนสาระวิชาภาษาไทยนะคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับพยัญชนะวันนี้แม่ติ๊กเอาพยัญชนะมาฝากเด็กๆทั้งหมดสี่ตัวนะคะเด็กๆมาดูนะมีตัวอะไรบ้างนะคะแม่ติ๊กจะเอาตัวเขียนคล้ายๆกันนะคะตัวแรกก็คือ ขอไข่เด็กๆดูนะขอไข่เขียนแบบไหนนะตัวต่อมานะคะมันก็คือขอขวดขอไข่กับขอขวดจะออกเสียงเหมือนกันคือขอนะลูกนะตัวต่อไปตัวอะไรนะตัวนี้ตัวโตๆอยู่ในป่าชอบกินอ้อยมันคือตัวอะไรลูกชอช้างนะคะชอช้างอ่ะตัวต่อไปค่ะเขียนคล้ายๆชอช้างแต่หัวแตกมันคือซอโซ่เยี่ยมมากนะคะชอช้างออกเสียงว่าชอซอโซ่นะคะออกเสียงว่าซอนะคะเห็นไหมเราเรียนไปทั้งหมดสี่ตัวนะคะจะเขียนคล้ายๆกันนะคะตัวแรกขอไข่ถ้าเราเติมหางมันก็จะกลายเป็นชอช้างตัวต่อมาขอขวดถ้าเราเติมหางมันก็จะกลายเป็นซอโซ่นะคะเขียนคล้ายๆกันเยี่ยมมากนะคะเด็กๆนะคะดูด้วยนะคะว่าวันนี้นะคะตัวอะไรแล้วเขียนแบบไหนวิธีการเขียนแบบไหนที่ถูกต้องแม่ติ๊กเคยสอนเด็กๆแล้วใช่ไหมคะว่าถ้าพยัญชนะตัวไหนมีหัวให้เด็กๆเขียนจากตรงไหนนะลูกเขียนจากหัวนะคะต้องเขียนจากหัวก่อนนะคะเยี่ยมมากนะคะทีนี้แม่ติ๊กจะเอาพยัญชนะทั้งสี่ตัวที่แม่ติ๊กสอนไปเมื่อกี้นะคะมาผสมกับสระเสียงสั้นนะคะเราเรียนสระเสียงยาวไปบ่อยแล้ววันนี้แม่ติ๊กก็เลยเอาสระเสียงสั้นนะคะมาผสมกับพยัญชนะที่เราเรียนในวันนี้นะคะพยัญชนะตัวแรกนะคะมาทบทวนนะคะตัวแรกที่จะเอามาเรียนนะคะสระเสียงสั้นก็จะมีสระอะสระอิสระอึแล้วก็สระอุนะคะเห็นไหมสระเสียงสั้นเวลาเราพูดนะคะน้ำเสียงเราปากเราจะเสียงสั้นๆเห็นไหมอิแบบนี้ลูกอุนะคะโอเคนะคะทีนี้ขอไข่มาเจอสระอิขออิขีขออิขีตัวต่อไปค่ะลูกขอไข่มาเจอสระอะไรนะเสียงสั้นแม่ติ๊กบอกไปเมื่อกี้ สระอะไรนะ สระอึค่ะ ขออึคือ ขออึคือ ตัวต่อไปค่ะ พยัญชนะตัวยังอยู่ที่ตัวขอไข่นะคะ แต่สระสระสุดท้ายของวันนี้คือสระอะไรนะ สระอุนะคะ ขออุคุ ขออุคุ เยี่ยมมากนะคะ พยัญชนะตัวต่อไปคือตัวอะไรลูก ตัวอะไรนะ เขียนเหมือนขอไข่แต่หัวแตก มันคือขอขวดนะคะ ดูขอขวดนะคะ เขียนเหมือนกันแต่หัวแตก การออกเสียงจะออกเสียงเหมือนขอไข่ จะออกว่าขอเหมือนกันนะคะ ขอขวดก็ออกว่าขอ อ่าทีนี้มาสะกดนะคะ ด้วยสระเสียงสั้นแบบเมื่อกี้นะคะ อ้าว ขอขวดออกเสียงว่าขอ มาเจอสระอะนะคะ ขออะขะ ขออะขะ เยี่ยมมากค่ะ ต่อไปค่ะ มาเจอสระอีออกเสียงว่ายังไงนะ ขออีคิ ขออีคิ เยี่ยมมากค่ะ ต่อไปมาเจอสระอึ เด็กๆช่วยนึกด้วยนะ ช่วยคิดด้วย แล้วก็ฝึกออกเสียงไปด้วยนะคะ ถ้ามาเจอสระอึ มันออกเสียงว่ายังไงนะ ขออึ คือ ขออึคือ เยี่ยมมากค่ะ ต่อไปถ้ามาเจอสระอุอะลูกนะคะ เมื่อกี้เราอ่านขอไข่ไปแล้ว ขอขวดก็ออกเสียงเหมือนกัน ออกเสียงว่ายังไงนะ ขออะไรลูก ขออุอะไรนะ ขออุคุ ขออุคุ เยี่ยมมากค่ะ ต่อไป พยัญชนะตัวนี้คือตัวอะไรนะ ตัวใหญ่ๆอยู่ในปาก มันคือชออะไรลูก ชอช้าง นะคะ เก่งมาก ชอช้าง ออกเสียงว่าชอ ถ้าเด็กๆเขียนขอไข่ได้ เด็กๆก็เติมแค่หาง มันก็กลายเป็นชอช้าง เก่งมากนะคะ ชอช้างออกเสียงว่าชอ มาเจอสระอะ ชออะ ชะ ชออะ ชะ เก่งมาก ต่อไปชอช้าง มาเจอสระอะไรลูก สระอีนะคะ ชออี ชิ ชออี ชิ เก่งมากค่ะ ตัวต่อไปสระอะไรนะ สระอึนะคะ ชอช้างมาเจอสระอึ เราออกเสียงว่ายังไงลูก ชออึ ชึ ชออึชึเก่งมากนะคะ ตัวต่อไป ชอช้างมาเจอสระ อุ ชออุ อะไรลูก ชออุอะไรนะ ชออุชุ ชออุชุ โอ้โห เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ ตัวสุดท้ายของวันนี้จะออกเสียงยากนิดนึงนะลูกเวลามาผสมนะคะ ตัวนี้มันคือ ซอโซ่ นะคะ เขียนเหมือนชอช้าง แต่หัวแตกนะคะ ถ้าเด็กๆเขียนขอขวดได้ ก็เขียนซอโซ่ได้ เพราะว่ามันเขียนเหมือนกัน เติมก็คือหาง ตวัดหางขึ้นไปแค่นั้นมันก็กลายเป็นซอโซ่ใช่ไหมคะ ซอโซ่ออกเสียงว่า ซอ ซอ ซอโซ่มาเจอสระอะ ออกเสียงว่ายังไงลูก อ่านออกเสียงยากเนาะ อ้าว ซออะ ซัก ซออะ ซัก เก่งมากค่ะ ต่อไป ซอโซ่มาเจอสระอิ อ่านออกเสียงว่ายังไงลูก ซออิซิ ซออิซิ เก่งมากค่ะ ต่อไป ซอโซ่มาเจอสระ อึ ออกเสียงว่ายังไงคะ ออกเสียงว่ายังไงเอ่ย ซออึอะไรลูก ซออึซึ ซออึซึ ต่อไปค่ะตัวสุดท้าย ถ้าซอโซ่มาเจอสระตัวสุดท้ายคือสระอะไรลูก สระอุนะคะ ซออุซุ ซออุซุ โอ้โห ทำไมเด็กๆเก่งจังเลยนะคะ อ้าว อาจจะยาวไปนิดนึงใช่ไหมลูก เพราะว่าเราเอาพยัญชนะมาผสมกับสระด้วยนะคะ อ้าว สำหรับการบ้านนะคะ เด็กๆก็ไปเขียนทบทวนพยัญชนะที่แม่ติ๊กสอนไปเมื่อกี้ มีตัวอะไรบ้างนะคะ ขอไข่ ขอขวด ชอช้าง แล้วก็ซอโซ่นะคะ แล้วก็เขียนผสมกับสระเสียงสั้นนะคะ มีสระอะไรบ้างนะ สระอะ สระอิ สระอึ แล้วก็สระอุนะคะ เด็กๆอย่าลืมส่งการบ้านนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองให้ดีด้วยนะคะ หมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ ออกไปไหนมาไหนก็สวมหน้ากากอนามัยหรือสวมแมสด้วยนะคะ อย่าลืมมาติดตามคลิปหน้าของแม่ติ๊กนะคะ ว่าแม่ติ๊กจะนำสาระเกี่ยวกับวิชาอะไรนะคะ มาฝากเด็กๆอีก สำหรับวันนี้แม่ติ๊กต้องลาเด็กๆไปแล้วนะคะ ต้องกล่าวคำว่าคุณครูอมตะวิทยา สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ